สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ขอนำเสนอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก โดยมีกลไกการพัฒนาทุกระดับ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญคือ ค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชน A B C D E F S and P ด้วยการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ด้านการบริหารดี พัฒนาการอำเภอพร้อมทีมงานมีภาวะผู้นำที่ดี เป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี และมีการนำธรรมาภิบาลในการครองตน ครองคน ครองงาน ในการขับเคลื่อนงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ กิจกรรมของอำเภอ และกิจกรรมของภาคีเครือข่ายการพัฒนา จนสามารถส่งสมาชิกในทีมงานประกวดข้าราชการดีเด่น ได้รับรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนกลยุทธ์ด้านการพัฒนา งาน งบ ระบบ คน มีคำสั่งมอบหมายการงาน วางแผนงานร่วมกัน โดยใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมาย ตามห้วงเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล หากมีปัญหาพัฒนาการอำเภอพร้อมทีมงาน ร่วมหาทางออกร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ด้วยหลักธรรมาภิบาล ระบบงานกระบวนงาน มีการจัดทำระบบข้อมูลงานพัฒนาชุมชน ข้อมูลอื่นๆ ในระบบแฟ้มข้อมูล และระบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถนำมาใช้ในการวางแผนในการขับเคลื่อนงาน ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด ได้น้อมนำหลักการทรงงาน หลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชนให้บังเกิดผลสูงสุดแก่ประชาชน อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล อีกทั้งได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับตนเอง หมู่บ้าน ชุมชน ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม ประสานงานภายในเครือข่าย พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลร่วมประชุมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน ในระดับอำเภอ พัฒนาการอำเภอร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการทุกเดือน จัดประชุมศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชุมกบอ ประชุมพชอ ประชุมร่วมกับอบต อบจ ในการจัดงาน และประชุมแผนพัฒนาท้องถิ่น การประสานงานหน่วยงานภาคีเครือข่าย และทำงานเชิงบูรณาการร่วมกัน อย่างเช่น กิจกรรมเยี่ยมครัวเรือนยากจนตกเกณฑ์ ที พี แมป กิจกรรมปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาวัดสันกองพัฒนาราม กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันณถนนศูนย์เรียนรู้วัดสันกอง โดยปลูกผักและผลไม้ กิจกรรมแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักพืชสวนครัว กิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ดินและปลูกต้นไม้ กิจกรรมเดินรณรงค์ดูแลรักษาดินให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยไม่ใช้สารเคมี กิจกรรมเอามือสามัคคีย่ำดินปลูกข้าว กิจกรรมปลูกพืชสมุนไพรและต้นไม้ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกับทุกภาคส่วน บุคลากรดีภายใต้ บุคลากรเก่งดีมีความสุข ในการบริหารจัดการบุคลากรโดยใช้คำสั่งมอบหมายหน้าที่การงาน การเสริมสร้างความผาสุกในองค์กร การพัฒนาการเรียนรู้ของบุคลากร เช่น การเรียนรู้วิธีการตัดต่อวิดีโอเป็นต้น ส่งเสริมพลังประชาชนและครอบครัวของบุคลากรให้มีศักยภาพ ส่งเสริมประชาชนในการขับเคลื่อนงานดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัดเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้หมู่บ้านสันติธรรม หมู่ที่สี่ ตำบลสัมมะค่า ให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มพัฒนาสตรีได้รับรางวัลแม่ดีเด่น และผู้ใหญ่บ้านดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านบริการดี บริการสำนักงาน บุคลากรในสำนักงานพัฒนาชุมชนมีความพร้อมในการให้บริการ อุปกรณ์ เครื่องมือและระบบข้อมูล โดยในไตรมาสที่ สาม สี่ ได้ขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์สำนักงาน เครื่องปรินเตอร์จำนวนสองเครื่อง จากสมาคมกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองอำเภอป่าแดด บริการในชุมชน ทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด ได้รับเชิญเป็นวิทยากรส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับภาคีเครือข่ายและชุมชน การร่วมกิจกรรมในชุมชน และศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ด้านที่ห้า ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี บรรลุวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งทุกมิติ ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ทุกครัวเรือนมีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน มีการส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ ตำบลโรงช้าง มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบห้า คน มีอาชีพและมีรายได้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองหก การเก็บออมเงิน จากข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำรวจทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน พบว่าครัวเรือนมีการเก็บออมทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละร้อยของครัวเรือนทั้งหมดทางด้านที่อยู่อาศัย ตำบลโรงช้าง มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า และมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติในทุกหมู่บ้าน ด้านความสามัคคีปรองดอง ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และมีกิจกรรมลงแขก เอามื้อสามัคคี หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะจำนวน ห้า กิจกรรม ได้แก่ การประชุมประจำเดือนทุกหมู่บ้านในทุกเดือน การประชุมประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การร่วมประชุมหมู่บ้านธรรมาภิบาล การร่วมกิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดในที่สาธารณะ กิจกรรมการร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีกิจกรรมอย่างหลากหลาย อย่างเช่น กิจกรรมการสืบค้นภูมิปัญญา สืบค้นตำรับยาโบราณ กิจกรรมการพัฒนาโคกหนองนาวัดสันกองพัฒนาราม มีการใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน โดยจำนวนครัวเรือนที่ใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนครัวเรือนทั้งหมด ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการเชื่อมโยงเครือข่ายการพัฒนาเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน ตำบลโรงช้าง มีการสร้างความร่วมมือเจ็ดภาคีการพัฒนา โดยได้บูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อพัฒนาตำบลเข้มแข็ง อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น กิจกรรมสืบค้นภูมิปัญญาหมอเมือง กิจกรรมในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา วัดสันกองพัฒนาราม กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาให้แก่เด็กและเยาวชน กิจกรรมการเชื่อมโยงเครือข่ายให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน โดยรวมพลังเจ็ดภาคีเครือข่ายเยี่ยมครัวเรือนยากจน กิจกรรมแลกเปลี่ยนแบ่งปันผลผลิตของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาวัดสันกองพัฒนาราม โดยการขับเคลื่อนดังกล่าว สามารถทำให้บรรลุวิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด เค พี ไอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย ขับเคลื่อนกิจกรรมตามตัวชี้วัดกรมการพัฒนาชุมชนทุกตัวชี้วัด นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้ Extra Job จำนวน สี่ กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง จัดกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันตามโครงการ ส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล สอง กิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นหมอเมืองโฮงจ้าง สาม กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาวัดสันกองพัฒนาราม สี่ กิจกรรมสตรีขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร จากการขับเคลื่อนโครงการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ส่งผลให้บรรลุวิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด สวัสดีค่ะ